สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กี้ก้าวค่ะ
เกมครับ
วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้เราก็อยู่กับพี่เกมเหมือนเดิม ดีใจจังเลย <laughs> ที่เรายังไม่เปลี่ยนพิธีกรอีก
เอาไม่คิดถึงพี่กุ๊กบ้างเหรอฮะ
ก็ให้พี่กุ๊กพักบ้างแล้ววันนี้เรามาพบกับอะไรคะ
โอเค
เหมือนตัวก่อนหน้านี้หรือเปล่า หรือว่าเหมือนตัวอื่นหรือเปล่า
อ่าเป็นโฉมใหม่ของตัวก่อนหน้านี้ครับ New Mega Series เจ็ดร้อย ปี สองพันสิบห้า ครับผม
วันนี้
นี่มาดูเลย
มีอะไรบ้างอะคะ ส่วนมันอะไรยังไง
ก็คือจะมีโฉมที่เปลี่ยนไปก็คือจะเป็นตัวซี่หน้ากระจังตัวบน แล้วก็ตัวล่างที่ว่าจะเปลี่ยนให้เป็นดีไซน์ใหม่ของรถปีใหม่โฉบเฉี่ยวขึ้น แล้วก็เขาจะทำมาดีไซน์เพื่อให้ว่าการขับขี่เดินทางไกลเนี่ยจะไม่เขาเรียกว่าอะไรอะลู่ลมรถเขาจะลู่ลม แล้วก็จะสามารถทำความเร็วได้ดีกว่า
อ๋อ เร่งความเร็วได้ง่ายเพราะไม่มี
ใช่
อ๋ออันนี้ฟาสเก้าหรือเปล่าคะเนี่ย แล้วก็ตัวข้างๆนี้ ใช่ไหมคะ รวมด้วยเลยใช่ไหม
ใช่เขาจะเปลี่ยนดีไซน์หมดเลยก็เป็นเปลี่ยนโฉมเป็นพวกแก้มพวกแผงใต้กระจกตัวนี้นะครับแล้วก็มีมุมกันชน แล้วก็ช่องที่ใส่ไฟเนี่ยจะเป็นไฟดวงที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ให้ความสว่างมากขึ้นครับชุดนี้จะมีประมาณ สิบ กว่าชิ้นนะครับเท่าที่ผมจำคร่าวๆไล่ตั้งแต่เนี่ยครับแผงใต้กระจกนะแล้วก็มีซี่หน้ากลางที่เป็นตัวบนซี่หน้าล่างตัวบน แล้วก็ซี่หน้าล่างตัวล่าง ส่วนตัวข้างล่างเนี่ยจะเป็นกันชนตัวนี้เขาจะทำมาเป็นงานพลาสติก ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่ทำให้รถเบาขึ้น แล้วก็มีความเร็วที่ทำได้ดีขึ้นมากกว่าเดี๋ยวตัวเดิมครับอ่ะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถที่แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง
เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาที่ PCY ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่า PCY ถูกและดีมีคุณภาพที่เดียวจบครบทุกสิ่งค่ะ ติดต่อกันเข้ามานะคะ ส่วนวันนี้พวกเราสองคนก็ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย